เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทอดพระเนตรกิจการกรมอากาศยาน มีพระราชดำรัสว่า ได้เคยทรงพบนายทหารไทย3 คนที่รัฐบาลส่งไปเรียนวิชาการบินแต่ครั้งที่ยังทรงศึกษาในยุโรป ทรงชมเชยว่าแม้มีเวลาเรียนไม่มาก แต่สามารถก่อสร้างกรมอากาศยานให้ใหญ่โตเป็นเกียรติยศของชาวไทยและของประเทศได้ นายทหาร3 คนนี้มีนามบรรดาศักดิ์สมความสามารถต่อมาว่า พลอากาศโทพระยาเฉลิมอากาศนาวาเอกพระยาเวหาสยานศิลปสิทธิ์ และนาวาอากาศเอกพระยาทยานพิฆาต ซึ่งได้รับยกย่องให้เป็นบุพการีของกองทัพอากาศมาจนปัจจุบัน สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน